และสวัสดี โอ้ยสงสัยเมื่อเช้ากินเยอะไปหน่อย <laughs> ยอกยอกยอกไม่ใช่ครับนี่มันคือของเล่นยอดฮิตครับเบาะตดครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักเจ้าตัวนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเคยเล่นแน่นอนครับมันเฟี้ยวมากๆครับวันนี้เรามาเจาะลึกครับเรามาดูความลับของเขาดีกว่าครับว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบไหนทำไมเวลานั่งลงไปแล้วมันจึงมีเสียงแบบนี้ได้ โอ้ยไม่ได้อึมากี่วันแล้วเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าครับ
555 Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอันดับแรกเลยครับความเฟี้ยวของเขาก็คือมันเล่นได้เรื่อยๆไม่รู้จบเลยครับอ่ะนี่นะครับผมวางครั้งแรกนะครับอ่ะนั่ง อ่ะโอเคเรายกขึ้นมารอให้มันคืนตัวแป๊บเดียวประมาณ5วินาทีได้เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็วางใหม่นะครับก็นั่งได้ เห็นไหมครับปุ๊บรอให้มันพองตัวอ่ะ5วิประมาณนี้ปุ๊บแล้วก็ได้เรื่อยๆไม่รู้จบ เห็นไหมครับ ดูดิ มันสามารถเล่นได้เรื่อยๆไม่รู้จบจริงๆครับเท่าที่ดูนะครับมันจะมีอยู่ 2-3 จุดเท่านั้นที่เป็นความลับของเขาเดี๋ยววันนี้เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับมาเจาะลึกกันไปเลยมาดูกันใกล้ๆเลยดีกว่านะครับ ตอนแรกครับที่ผมซื้อมาผมเห็นเป็นช่องตัวนี้ผมนึกว่าเราต้องเป่าลมเข้าไปก่อนแล้วเวลาจะใช้ก็นั่งปุ๊บเหมือนแบบนั่งทับลูกโป่งให้ลมออกอะไรอย่างนี้ครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับมันมาแบบนี้แล้วพร้อมใช้งานเลยครับแล้วผมก็ด้วยความสงสัยครับผมก็ลองกดก่อนอย่าเพิ่งลองนั่งก่อนครับผมลองกดอย่างนี้ เอ๊ะทำไมเสียงมันเบาจัง มันไม่ค่อยเหมือนตดอะไรยังไงเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วมีความลับอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นั่นเองครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมองดีๆครับจะเห็นทะลุเข้าไปข้างในเห็นไหม มันก็คือรูที่ให้ลมออกนั่นเองครับถ้าเกิดเรากดโดยที่ไม่ปิดรูนี้ ลมจะออกสองทางทางนี้กับทางนี้แล้วเสียงมันจะเบา เอาง่ายๆนะไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่ทำให้เกิดเสียงการทำให้เกิดเสียงของเขานะครับก็คือลมที่ออกผ่านช่องที่เล็กมากๆเช่นเหมือนที่เราเอามือทำเงี้ยนะ เดี๋ยว มันต้องมีจังหวะอันเนี้ย ประมาณนี้นึกออกไหมครับคือแบบจังหวะที่มือเรามาชนกันอ่ะมันจะมีช่องเล็กมากแล้วลมออกมันจะมีเสียงที่ผ่านช่องนั้นมันจะดัง แบบนั้น แบบนั้นเลยครับแต่อันเนี้ยมันเป็นยางมันไม่ใช่ผิวหนังเราพอเป็นยางอ่ะช่องมันยิ่งเล็กมากแล้วการที่ลมมันจะผ่านช่องยางบางทีอาจจะแบบแทบจะปิดกันเลยอ่ะพอมันกว่าจะแทรกตัวออกมาได้เสียงมันเลยยิ่งดังนะครับ ยิ่งลมที่ออกมาเยอะเสียงจะยิ่งดังเหมือนอย่างเงี้ยเราบีบ อ่ะโอเคลมออกทางนี้นิดเดียวออกทางนี้เยอะมันเลยเสียงไม่ค่อยออก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าอยากให้ดังครับเราต้องปิดที่รูนี้แล้วกดลงไปเช่นการนั่งนั่นเองครับเวลานั่งมันจะปิดรูนี้โดยอัตโนมัตินะครับอ่ะผมลองปิดรูนี้แล้วกดใหม่ให้ดูนะครับอ่ะ1 2 3เห็นไหมเสียงต่างกันชัดเจนเลยแต่ตอนแรกกด ฟีบเฉยๆแล้วเราปิดรูนี้ด้วยนะครับดูเอาใหม่ทีนะ เห็นนะ ประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้นะครับใช้หลักการแค่นี้เลยนะซึ่งไม่น่าเชื่อว่าแบบเนี้ยมันที่ผมบอกไปว่ามันได้ตลอดเลยนะครับหลังจากกดปุ๊บไปแล้วก็รอแป๊บเดียวมันฟื้นคืนใหม่แล้วก็เล่นต่อได้เลย เห็นไหมมันแบบ คนคิดเก่งมากคนคิดเก่งมากจริงๆนะครับตอนนี้ผมพยายามลองเปิดมองเข้าไปข้างในนะมันเห็นแค่นิดเดียวมันไม่เห็นตรงข้อต่อ ผมอยากดูตรงข้อต่อเหมือนกันนะมองไม่เห็นเหมือนกันมันแบบเนี่ย เห็นไหม มองไม่เห็นผมมองด้วยตาผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าตรงเนี้ยข้อต่อก็น่าจะไม่มีอะไรก็น่าจะแค่แบบเป็นเปล่าๆเข้าไปแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องว่างนะครับส่วนตรงรอบๆเนี้ยมันนิ่มๆคล้ายๆจะเป็นเบาะด้วยนะซึ่งไม่รู้เบาะยางหรืออะไรนะครับผมเสียดายซื้อมาตัวเดียวอยากจะชำแหละเหลือเกินแต่ก็อยากเก็บไว้เล่นเอาไว้เล่นสนุกมากเอาซื้อมาลูกผมเล่นใหญ่เลยชอบนะครับมันตลกดีนะ ไม่เป็นไรเอาไว้เดี๋ยวอนาคตถ้ามีซื้อตัวใหม่มาเดี๋ยวผมจะผ่าตัวนี้ให้ดูข้างในเป็นยังไงนะครับวันนี้เราแค่มาดูวิธีการทำงานของเขาจะได้เข้าใจแล้วกันนะครับว่าโอ้ไอ้เจ้าถุงตดเนี่ยมันทำงานแบบนี้เวลาที่เราเอาไปเล่นเอาไปใช้แกล้งคนจะได้ เข้าใจได้ว่าโอ้มันต้องแบบให้ตั้งตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางทีแบบไปนั่งแกล้งคนคนนั่งลงไปอ้าวมันไม่ดังเกิดอะไรขึ้นเพราะมันทีอาจจะแบบนั่งแล้วแบบปลายตูดอ่ะเห็นไหม ไปโดนตรงนี้อ่ะนั่งเลยไปข้างหลังหน่อยวางขาออกมาอย่างนี้พอดีไม่ดังอีกอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบเล็งให้ตรงตูดพอดีแล้วก็แบบ มันแรงมันไม่ได้มือมันต้องเป็นแรงแบบนั่งจริงๆอ่ะแรงมือมันน้อย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคือเสียงมันก็คล้ายๆกับตดจริงเพราะว่าเหมือนตดจริงก็แบบ พูดแล้วก็ยังไงก็คล้ายๆแบบลมที่ผ่านทางรูทวารของเราเรื่องไหมมันเล็กมันแบบแทรกออกมามันเลยเสียงดังอันนี้ก็เหมือนกันนะครับประมาณนั้นใช่อันนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนรูนั่นเลยนะครับแล้วก็ลมแทรกออกมาเหมือนกันเลยครับเฮ้ย พูดจะเห็นภาพเลยทีเดียวนะนี่แหละไม่มีเลยครับเป็นของเล่นที่ง่ายๆเรียกว่าใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการสร้างของเล่นขึ้นมาครับสุดยอดผมชอบมากตัวนี้เจ๋งมากเลยครับคนคิดนี่สุดยอดเลยครับนี่ชื่อของเขาเหรอ Whoopee cushion นี่ครับไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันเป็นประมาณนี้ครับการทำงานของเขายังไงก็เอาไปเล่นกันได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นของเล่นที่ผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่แทบจะไม่มีโอกาสได้เล่นเลยมันหายากมากนะครับสมัยก่อนสมัยนี้คือมันมีแอปช้อปปิ้งเยอะแยะมาเลยง่ายนะครับทุกช่องทางมีสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้คำว่าอะไรนะเบาะตดเบาะผายลมอะไรอย่างนี้ไหมอย่าใช้คำว่าถุงตดนะครับถ้าบอกว่าถุงตดจะเป็นไอ้ที่แบบตกแล้วมันระเบิดอย่างนั้นนะครับมันเป็นเบาะเป็นเบาะนั่งอะเบาะตดเบาะผายลมเบาะแกล้งคนอะไรสักอย่างครับลองไปพิมพ์หาดูหรือผมหาลิงก์ครับให้ใต้วิดีโอนะครับเพื่อนๆลองดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมได้ผมหามาให้แล้วนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับดีมากเลยเนาะความลับเขาเป็นแบบนี้นี่เองที่ผมอธิบายไปนะครับสุดยอดเลยจริงๆโอเคครับยังไงถ้าอยากโดนก็ไปตำกันได้นะครับผมหามาให้พร้อมนี่ไงไว้เจอวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับเวลามีของแปลกๆใหม่ๆจริงๆหรืออะไรแบบนี้จะได้เอามาบอกเพื่อนๆเป็นคนแรกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ ทิ้งทวนกันด้วยเสียงตดคันรุนแรงยิ่งกระโดดแรงยิ่งแบบท้องลงไปแรงมันยิ่งดัง สบายท้อง <laughs>